เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตอนนี้ เตรียมเคลื่อนย้ายนะครับ ขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ไปส่งนะครับบ้านน็อคดาวน์สุรินทร์นะครับ หลังนี้เอาไปส่งที่อำเภอศรีนรงค์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ประตูเรียบร้อยนะครับ หน้าต่างไฟกริ่งก้านะครับ สีสวยนะครับ
ขยับมาข้างเสาได้ไหมครับ อ่าไม่ได้ไม่เป็นไรพี่เอาแค่นั้นแหละ แล้วก็เลื่อนเลื่อนสแตนขึ้นเลยพี่
บ้านน็อคดาวน์สุรินทร์นะครับ เราเอาขึ้นขาเลยอ่ะน็อต เอาตั้งใส่ขาเลย ขึ้นแม่แรงขึ้นแม่แรงอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การ ตางนี่
บ้านน็อคดาวน์สุรินทร์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ